อึ่งแม่ไข่มาอีกแล้วครับขาประจำ
ขาประจ
เห็ดเพาะออกแล้วนี่เห็ดเพาะ ป๊าดเห็ดเพาะหนุ่มอยู่ อึ่งแม่ไข่เพิ่นว่า อึ่ง เบิ่งบ่ออกดอกตัวแม่ตัวผู้ตัวใดบุนี่ เห็ดเพาะนะครับเห็ดเพาะ สบายดี สบายดี นี่มีแต่อึ่งนะครับนี่ กินอึ่งคู่มือสามมื้อเลย สบายดีครับแม่ สบายดีแม่ ไอ้แม่จกหยังละอึ่งบ่
จกเขียด
กบเขียด ไข่ตัวใหญ่ๆนะครับ ห้าสิบบาท ถุงหนึ่งห้าสิบบาท
อึ่งย่างในห้าสิบบาท
อึ่งย่างห้าสิบบาทนะ อืมคนผู้งามพ้อกันอีกแล้ว <laughs>
ส่วนตัวสาว
เขาเบิ่งจั่งใดตัวแม่ตัวผู้ คนไทยกลับบ้านนี่ข้ามแดนไปบ่ต้องถามว่าได้หยังได้อึ่งทุกคนนะครับนี่ <laughs> คุณนะพี่น้อง เอฟ ซี ฟังเสียงอึ่งนี่นะครับ อึ่งฮ้องเต็มตลาดอยู่ ทางนี้ได้หยังน้ออึ่ง
มาอีกแล้ว
อึ่งแม่ไข่มาอีกแล้วครับขาประจำ
ขาประจ
มีไผฮู้แหน่ว่าตัวผู้ตัวแม่แยกจั่งใดนี่
หัวจ้ะ ตัวนี้ตัวแม่
ตัวแม่เบิ่งจั่งใดล่ะ
กระเบื้องมันไข่นี่ตัวนี้ตัวผูพางดำ
พู้นน่ะมันก็ไข่ซุตัวนั่น
ไข่ตัว
<laughs>
เออโลเพิง
มันไข่เบิด อ่าเบิ่งว่ามันไข่อันนี้กบ
โลร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้กบนะครับ เห็ดเพาะออกแล้วนี่เห็ดเพาะ ป๊าดเห็ดเพาะหนุ่มอยู่ เห็ดเพาะหนุ่มอยู่แล้วครับ ดอกกระเจียว
เรื่องเรื่องโลหนึ่งร้อยห้าสิบเรื่อง
เห็ดเพาะนี่ขายโลเท่าไหร่แม่
เจ็ดร้อย
โลละเจ็ดร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินเห็ดเพาะช่องตาอูมีแล้วนะครับ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวมีหลายครับ อันนี้เป็นหยังเนาะเมื่อยบ่ตัวนี้
อืมอืมอืม
อึ่ง ยังนั่งอยู่ตัวเดียวบ่นี่
มันมันยังว่า
อันนี้อึ่งย่างบ่
บ่คุณอึ่งย่าง
อันนี้อึ่งเพิ่นฮ้องอึ่งหยังนี่
อึ่งเผา
อึ่งเผานะครับ อ๋อหมดแล้วนะ อึ่งเผา อึ่งเผานะครับ
เขียนหมูแล้วนะ
ทางนี้ก็แม่นอึ่ง นี่ขั่วหมักบกนะครับ
แต่ว่างานไข่มันสิหลายกว่า
ดอกกระเจียว
ก็ว่าไข่หันบ่พอเท่าไหร่ดอก
อึ่งแม่ไข่เพิ่นว่า
ไข่หลาย
ไข่ทุกโต
อ่า
แม่นซื้อไปต้มไข่แมงเม่าบ่น้อ <laughs> โอ้แม่เพิ่นขายเห็ดเพาะโอ้เห็ดเพาะออนซอนเห็ดเพาะเด้ เห็ดเพาะเห็ดเพาะพู้นน่ะ นี่เห็ดเพาะ ขออนุญาตเด้อแม่ เห็ดเพาะ อึ่งนะครับ
ไข่เบิดทุกโต
นี่อึ่ง เบิ่งบ่อตัวแม่ตัวผู้ตัวใดบุนี่ อันนี้กบ กบ แมงดาก็มี นี่จุดเด่นคือ นี่ล่ะ ไอ้ไอ้หยังก่อนนี่ เห็ดเพาะนะครับเห็ดเพาะ โลละเจ็ดร้อย พี่น้องทั้งไทยเป็นกลับมาซื้อนะครับนี่ผู้ใดอยากด้วยครับมาส่องตัวอูยังมีอยู่นะครับ มายอ สาวขายบกม่วงจักหน่อย สบายดี สบายดี มันนี่ได้หยังมากอกน้ำบ่ มากอกน้ำนะครับ มีพริกเกลือให้เรียบร้อย มือนั่นไอ้ลืมซื้อน้องแล้วซื้อหยังก่อน น้องโบ น้องโบนะครับพี่น้องอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านเฮีย
อยู่บ้านเหียง น้องโบบ้านเหียงนะครับ มีผู้บ่าวหรือยังนี่ บ่มี กี่ตัว <laughs> อีหลีบ่นี่
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัวนะครับ บ่ได้ตัวบ่ได้ตัว ท่านมีผู้บ่าวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางนี้ล่ะ ซื้อน้องหยัง น้องราตรี ลักกี้
แม่น
โอ้น้องลักกี้เป็นลูกครึ่งฝรั่งบ่ น้องลักกี้นะครับ น้องลักกี้ขวาบักบก ซื้อเป็นซื้อฝรั่งตัวนี่ลักกี้ โอ้น้องลักกี้นะครับ อายุเท่าไหร่ล่ะ สิบสอง น้องโบล่ะ สิบห้าน้องโบสิบห้าอยู่เป็นสาวทั้งสองนะครับ น้องลักกี้น้องโบนะครับ สาวขายหมักโบสาวขายบักม่วง บักกอกน้ำนะครับ นี่ครับทางลงไปตลาดนะครับช่องตะอูนะครับ ย่างไปประมาณ สามสี่ร้อย เมตรนะครับพูนพี่น้อง ให้เบิ้งนะครับนะ พูน เดี๋ยวสิซูมให้เบิ้งครับ พูนนะครับตลาดนะครับ คนหลาย มีแต่คนนะครับนั่นคนไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ทางนี้กำลังคึกคักเลย คึกคักนะครับเลือกอึ่งกัน อึ่งแม่ไข่ เอาไปเบิ่งข้างหลังดูนะครับ ข้างหลังนี่ ข้างหลังกับอึ่งอีกบ่เนาะ กินแต่อึ่งบ่นี่ ไหนอึ่ง อึ่งอีกแล้ว เมนูอาหารช่วงนี้มีแต่อึ่งนะครับนี่ กินอึ่งคู่มื้อสามมื้อเลย
โอ้ยจะไม่จก
สบายดีครับแม่ สบายดีแม่ ไอ้แม่จกหยังล่ะอึ่งบ่
จกโกเกีย
กบเขียด
โอ้ยจกบ่ได้ดอก
โอ้ นี่นะครับ นี่อึ่ง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็งามครับช่วงนี้ยังมีหลายอยู่ดอกกระเจียวเนาะ อีกจักหน่อยนี่ก็สิบ่มีแล้วนี่ครับ ยังหลายบ่ โอ้ฝนตกแห้งออกเพิ่นว่า <coughs> ห้องเต็มๆอยู่อันนี้เขียด เขียดเหลืองบ่มันเอิ้นนี่ เขียดเหลืองนะครับนี่ ห้องเต็มๆอยู่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับอึ่งน้อยอึ่งตัวน้อยๆ หามาเบิ่งผู้สาวทางนี่ กินหยังน้อได้หยังกิน ได้ข้าวเหนียวนะครับ เบิ่งทางนี้ต่อครับ ตลาด
บ่ได้ซื้อได้ขายหยังนี่มีแต่เสียบกับเสียบเนี่ย
<laughs> ย่างมาทางพุ่นมีแต่อึ่งกับกบดอกกระเจียว
กบก็ห้าสิบบาทห้าสิบบาทพี่น้อง้
โอ
ซอยในมีหอนอึ่งเผาไม่ไข่เด้อนี่เด้อ
อึ่งกับกบอึ่งเผา อึ่งเผา
อึ่งเผาไม่ไข่ดอกกระเจียวเขียดหมูก็ห้าสิบบาท
คนละไข่อยู่บ่ตอนนี้
ไข่ตัวใหญ่ๆ
ไข่ตัวใหญ่ๆนะครับ ห้าสิบบาท ถุงหนึ่งห้าสิบบาท
เผานี่ร้อยหนึ่งอึ่งย่างนี่ห้าสิบบาท
อึ่งย่างห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง
กบก็ห้าสิบบาทพี่น้องมีแต่งามๆโอ้ยไม่ค่ะก็เฮือไรกันนะ
แม่ค้าก็เหงื่อหลาย
เอาซอยที่ละละว่า
อันนี้ล่ะอึ่งหยังอ่ะ
ตัวนี้กับปูหน้าเออกบกบหน้าตัวนี้กับปูหน้า
<laughs> ปูนา คนนี้ซื้อหยังครับนี่
คือเสาเพจบอกว่ากบห้าสิบบาทพี่น้องกบห้าสิบบาท
อันนี้ก่อน คนเป็นอายเนี่ยคนผู้งาม ขายหยังล่ะ
ย่างนี่ห้าสิบ
กบอึ่ง นี่ เอฟ ซี กำลังนำกลมา
เผาอึ้งเผาไข่เผาไข่
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
มามาพี่น้องซื้อกบซื้อกบทงละห้าสิบบาทเด้อ
นี่นะครับ อึ่งน้องร้าน ร้านน้องเพิ่นนะครับ
กบห้าสิบบาท
มะม่วง
มามามาซอยนี่พี่น้อง กบก็ห้าสิบบาท
ขออนุญาตเด้อครับไปในเด้อพี่
เขียดก็ห้าสิบ
อืมคนผู้งามพ้อกันอีกแล้ว
หาส่วนผู้สาว
<laughs>
หาส่วนผู้สาว
ดอกเจียวเด้อมาหาบาทเด้อ
หาส้มแต่ผู้สาวเนาะอันนี้ละอึ่งบ่
อืมอืม
อึ่งอึ่งนะครับนี่
อืม
อันนี้เป็นเอิ้นหยังก่อแม่
หัวเปงหัวเปง
หัวเป็น บุกก็มีนะครับนี่
เลือกได้
คล้ายๆอันยอดบักพร้าวเนาะ
เลือกเลือกเลือกเลยได้
นี่นะครับอึ่งนี่
เอาถ้วยนี้
เขาเบิ่งจั่งใดตัวแม่ตัวผู้
อืมเมืองไทยมัน
เบิ่งไข่มัน เดี๋ยวสิมื้อละหน้าสิเอามีดคัตเตอร์มานำ หาท้องมัน ทางนี้ก็อึ่งนะครับนี่ ช่วงนี้ฤดูกาลอึ่ง คนไทยกลับบ้านนี่ข้ามแดนไปบ่ต้องถามว่าได้หยังได้อึ่งทุกคนนะครับนี่ <laughs> อึ่งทุกคนนะครับ โอ้แม่พิเศษแน่ขายหมากบก นี่อันนี้ผักหวานยังมีนะครับดอกกระเจียว ทางนี้ร้านขายผักผลไม้
ผลไม้บอกคนน้ำแน่คนไทย
คนไทยอันนี้ร้านคนไทยเด้อครับนี่ แม่อยู่บ้านไหนก่อ
บ้านเก้ากลางจ้า
บ้านเกากลาง มื้อนี้แม่มาขายผักเนาะ ขายผักอยู่ตลาดช่องตาอูนะครับ บ่แม่นผลไม้เด้อ ร้านขายผักนะครับ
กินอาหารปลาน่ะมาแวะร้านแม่เด้อ
แม่กินอาหารป่า บ่มีผักเนาะมาแวะร้านแม่เพิ่นได้
จ้า
มีหลายอย่างครับ ผักพายบวบ ยอดมะระนะครับ หอมเปรย์ อันนี้ผักอิหยังบ่ลืมบ่นี่ เว้า เว้าไปเว้ามาก็ลืมบัดนี้ นี่นะครับ แม่เพิ่นอยู่บ้านเก่ากลางนะครับคนไทยเฮาล่ะครับ อู้หมูยอ แม่นบ่หมูยอนี่ ป๊าดคนในตลาด แม่นทั้งนั้นเลยนะครับ มื้อนี้แม่ค้าน้อยกว่าลูกค้านะครับ มื้อนั้นมา แม่ค้าหลายกว่าลูกค้านะครับ มาพบพ้อกับแม่ขายอึ่งอีกแล้วนะครับ
อึ่งเผาอึ่งเผา
อึ่งเผาอึ่งเผาโตใหญ่ๆ โอ้นี่โตใหญ่เลยมันสิแตกท้องสิแตกแล้วนี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แม่น ไข่มันสิออก
โอ้ไข่มันสิออก
แปดสิบบาท
คืออัน นางพญาปวกนี่นะตัวนี้
ขายข่อยแม่แปดสิบ
ที่นู่นยังมีนะครับที่นู่นยังมี ผักหวานยังมี นี่เห็ดเพาะนะครับนี่เห็ดเพาะยังมีอยู่ครับผู้ใดอยากเห็ดเพาะเด้อ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เห็ดเพาะงามๆนะครับนี่ เห็ดเพาะงามๆกระปูก็มีกบตัวใหญ่ๆ สวัสดีครับแม่ค่ะ ซื้อเห็ดเพาะซอยแน่ แม่ใหญ่ขายอึ่งอีกแล้วนะครับ โอ้มื้อนี้แม่เพิ่นได้มาหลายอึ่ง อันนี้โลเท่าไหร่ก่อห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
ป๊าด
ตัวนี้ห้าสิบ
อันนั้นสองร้อยบ่
เท่าไหร่ใหญ่
สิบบาท
มาเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่นก่อน แม่ใหญ่นั่งเหงาๆอยู่ ครับแม่ แม่เบิ่งเป็นอยู่บ่ตัวแม่ตัวผู้
บางเป็นตัวมันสิไข่
แม่นอยู่ว่ามันไข่บ่ฮู้ตัวใดตัวผู้ ตัวผู้ก็มีได้ตัวพองพองลมนะ เพราะว่าตัวผู้ข้างหยังข้างขาวบ่ข้างดำบ่
ตัวผู้ตัวแม่จังไดน่ะ นี่เด็ตัวผู้ นี่ตัวแม่
ตัวผู้พุ่นน่ะ
แม่นตัวนี่แม่ได้เลย
ผู้ใดฮู้บอกกันแหน่เด้อตำราเบิ่งอึ่ง
ข้างมันคือกันเด้
บ่ ข้างมันสิมีข้างดำข้างขาวเพิ่นว่า
บ่ตัวนี้ข้างดำเอาจับขึ้นมาเบิ่งตัวอ้วนนั่นนะนี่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 
ข้างดำนี่ตัวผู้ ข้างขาวนี่ตัวแม่
ไข่ดำคือกันเด้อค่ะ ไข่อยู่เลยนี่
อันนี้ขาวนี่อันตัวแม่นี่
นี่ล่ะน่ะ
อันนี้ตัวแม่ ตัวแม่ทั้งสองเลย
เบิ่งป่าน
ตัวผู้ข้างมันสีดำๆ
เอ้า
อันนี้ตัวผู้นี่
บ่
นี่ตัวผู้ ข้างดำเห็นบ่ครับ
โอ้ขออยาก
นี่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 สิเบิ่งให้ นี่นี่
มีตัวผู้
ข้างมันเห็นบ่ดำๆนี่นี่ดำๆนี่
นี่บ่ไหนขนาดน่ะ
ไหนเนาะนี่นี่ แต่ตัวเป็นตัวแม่มันสีขาวเบิดเพิ่นว่า
ร้อยห้าสิบ ต้องสอนอื่น คุณมาขาเขาออกเลยนะ
อู้อันนี้กบ กบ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 โอ้ตัวใหญ่เลย โอ้ ปนเนาะพ่อเนาะ ปนมันจะแซ่บ <laughs> ไข่มดแดงไข่มดแดง พบกันอีกแล้วครับ โอ้มีตัวใหญ่ อืมตัวใหญ่ๆครับ
อึ่งแม่ไข่อึ่งแม่ไข่จ้า
แม่ไข่ทั้งนั้นเลย ปาดตัวนั้น ทางนี้ก็อึ่งทั้งนั้นครับ อึ่งฮ้องเต็มตลาดครับมื้อนี้ <laughs> เสียงคนเว้าบ่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงอึ่ง <laughs> อึ่งฮ้องเต็มตลาดอยู่มื้อนี้ นี่กบครับกบกบตัวใหญ่ๆ นี่โอ้กบ
มาบ่กบเจ๊
คนเป็นตาแซ่บ
มันหลายหลายทั้งนั้น
แม่เป้งมดแดงนะครับไข่มดแดงอึ่ง
ห้าสิบบาท
ข้านี่ก็อึ่งนะครับนี่ คึกคืนเลย แม่นครับ ธุรกิจขายอึ่ง คุณอาพี่น้อง เอฟ ซี ฟังเสียงอึ่งนี่นะครับ อึ่งฮ้องเต็มตลาดอยู่ ทั้งเสียงคนเว้าทั้งเสียงอึ่ง อึ่งไข่นี่เอาอยู่เด้ออึ่งไข่คนไข่บ่เอา
คลิปไข่มดแดงบ่เห็นลง
<laughs> ฮะ
เขาเบิ่งบ่ทันเห็นคลิปตอนเอาไข่
บ่ท่านเห็นบ่ลงแล้วได้ล่ะ
ลงอยู่ได้
ลงไปแล้ว
ลงจักมื้อ
จำบ่ได้มือมือว่านหรือมือมือว่านก่อนนะเขาไปเบิ่งเมื่อไรไล่เบิ่งล่ะ
ไล่เบิ่งแล้วไล่ไล่เบิ่งบ่เห็น
แม่นแม่นแม่นครับ
บ่ทันเห็นความลงเนาะ
ครับลงแล้วครับผม
ว่าเห็นไทยแต่หลายทีแต่บ่ทันลงเดียว
แม่นครับผม หนุ่มหน้ามนต์คนเดิม โอ้คืนนี้คึกคักครับพี่น้องป๊าด ป๊าดโถอึง อึงทั้งนั้นเลยมื้อนี้ ธุรกิจขายอึงนะครับคึกคักนะครับมื้อนี้ โคตรมาเลยแต่อึง นี่นะครับ นี่เลือกอึงทั้งนั้นเลยนี่
ที่เขาแม่ที่เขาแม่มันทางหลวง
แม่นทั้งนั้นครับเข้าไปบ่ได้เข้ายาก เบิ่งคนเด้อนะครับคนมาซื้ออึ่ง หลายมื้อนี้ มาเบิ่งทางนี้ก่อน ทางนี้ยังละกบ ปาดกบ นี่ก็อึ่งครับนี่อึ่ง แต่อึ่ง สวัสดีครับพ่อค้ามื้อนี้บ่ขายของบ่
มื้อนี้ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดแล้ว ปาดขายของมาซื้ออึ่ง
มาซื้ออึ่ง
เออ ปาดมื้อนี้ม่วนครับพี่น้อง มื้อนี้ม่วนมีแต่คนมีแต่ผู้แต่คนนะครับนี่ ปาดโธ่ สนุกสนานนะครับมื้อนี้ คนทั้งนั้นครับในตลาดครับ มื้อนี้ถือว่าม่วนนะครับมานี่ พ้อคนหลาย เอิงด้วยจ่าเอิงเอิงด้วยจ่าเอิง เอิงโตใหญ่ๆเลย มากร้านใดก็เลือกซื้อเอาครับ ทางนี้ครับสิพาไปเบิง กระสอบอึ่งทั้งนั้นเลยนี่ น่ะห้องเนาะเต็มๆอยู่ ขออนุญาตด้วยครับ อึ่งอึ่งไข่อึ่งไข่ เท่แล้วครับในกระสอบนี่แม่นเบิด โอ้ ป้าดดูทางนี้ คนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บรรยากาศฝนสิตกจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ คนขายอึ่งคนซื้ออึ่งหลายครับ ฟังนี่ท่าเมื่อบ้าน ถามไทยไปจักหน่อย โอ้ สบายดีไหมไง สบายดีสิพากันเมื่อแล้วบ่ สิเมื่อแล้ว ถ้าคนเต็มรถเนาะจังเมื่อเนาะ เอาครับโชคดีเด้อครับ พูดครับ มื้อนี้ถือว่า มีสีสันนะครับ ผู้สาวอ้อยเฮา ย่างพูดล่ะ อ้าวมาเบิ่งทางนี้ครับอ้าวมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง อืม ขายกบขายอึ่ง พุ่นน่ะคน มื้อนี้คึกคืนคึกคักเป็นพิเศษครับ เออ นี่ก็อึ่งนะครับ มาถามไทยพี่น้องทางนี้นะครับ คนนั่งอยู่ศาลา เต็มเต็มอยู่ คนไทยบ่น้อพี่น้องทางลาวบ่น้อ แม่นอยู่บ่ ทางพุ่นเฮ็ดหยังน้อนั่น ทางนี้ได้หยังล่ะพ่อสวัสดีครับ ขออนุญาตเด้อครับพ่อได้หยังล่ะข้าวสาร
โอ้ยข้าวสาร
เสื้อมือไทยบ่
เออมีตอนมีตลอดนี่ล่ะ
โอ้พี่น้องทางลาวเอามาส่งเนาะ
เออ มันบ่มีเขาข้างหลังที่ล่ะ
ครับ อันนี้ก็กอข้าวสารนะครับ ญาติพี่น้องทางลาวเอามาฝากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมือหน้าเด้อเขาสิบอกดอก สิพาให้พา มันบ่ทันว่างอยู่ครับช่วงนี้ สิพาไปเลาะบันเหียง อยากไปอยู่ อยากไปเบิ่งอยู่บันเหียงว่าจะได้ม่วนไปตะม่วนบ่
ม่วนเลยจ้ะ
ม่วนอยู่ ข้าวสารเพิ่นเอามาฝาก นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับ พบปะพี่น้องนะครับ พี่น้องไทยลาวนะครับ <coughs> พี่น้องอยู่ฝั่งลาว เอาของมาฝากพี่น้องทางไทยนะครับ เป็นญาติกันเบิดแถวนี้ สบายดี ได้หยังนอกินครับ ขนม ขนม โอ้คนผู้น้อยตาฮัก คนผู้น้อยตาฮักเนาะ มาหยอกทางนี้ต่อนะครับ สบายดีขออย่าเด้อครับ
ลงกับเพลงได้หรอ
อืม
อ้าวลงกับเพลงได้ไหน
มีอุ้มลูกน้อย คนนี้ล่ะมาได้ใส <laughs> มาจากลาวอ่ะมาจากไทย คนลาว โอ้ โอ้ ให้แล้วบัดนี้ ให้แล้ว ให้แล้ว โอ้
รอกินหนามนี่เด้อ
ทางนี้ มื้อนี้มาหยังอ่ะ มาซื้อหยัง
มายังมาเห็นซื้อ
มาเล่นซื้อ
มาไทยที่
มาไทย อยากไปไทยอยู่บ่
ไป
อยากไปไทยเนาะ โอ้อยากไปไทยนะครับ มาเบิงทางนี่ต่อนะครับ พ่อผู้สาวคนงาม สบายดีน้องหลาน้องหลามาซื้อหยังมื้อนี้
มา
มาเล่นนี่ซื้อซื้อหยังล่ะ
มาไปซื้อ
บ่ ซื้อหยังเกาะ โอ้ซื้อบักฮู เออคนถาม คนถามบอกผิดนะครับพี่น้อง <laughs> ชื่ออะไร ชื่อ น้องหยังฮะ น้องฟ้องหนามนะครับอยู่บ้านไหนบ้านเหียง
มันแดง
อยู่บ้านโนนแดงนะครับ โอ้ฝนตกมาแล้วเด้อนี่ ฝนตกมาแล้ว ฝนตกไหลแล้วนี่ เอา อยู่ในห่มในหูกันบัดนี้ ไปหนีไปอยู่ห่มดีกว่า ฝนตกแห้งครับ นี่เป็นบรรยากาศลานจอดรถอยู่ฝั่งไทยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อนี้ขึ้นฟ้าขึ้นฝน ฝนตกนะครับบ่พิษเบาทูอยู่นี่นี่ ฟ้าว เอาหนีฝนก่อนนะครับฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อืม หอดห่มแล้วครับ เฮ้ย โอ้ขอโทษหลายๆเลย ฝนตกครับพี่น้อง เอฟ ซี ลมฝนสะกอนนะครับมื้อนี้บรรยากาศดีฝนตก อากาศบ่ร้อนนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ลบลบฝนนะครับ ลบฝน ลบหอดหมาพวกนะครับนี่ ครับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ทุกคนหนีเขาอยู่ในโฮมหมด <laughs> หนีอยู่ในโฮมเบิด พูดนะครับเต็มๆอยู่ในตลาดครับ ฝนตกบ่ทันเช้าครับพี่น้อง บ่มีที่ท่าที่ท่าที่สิ หยุดง่ายดอกครับนี่ ฝน ตกพายุเข้านะครับเข้าสู่ช่วงฤดูฝน เต็มอัตราแล้วนะครับ นี่อยู่ในโฮมกันเบิดครับ